แอน Channel นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ไหน
สยามพารากอน
สยามพารากอนค่ะ มาดูน้ำพุสวยมากเลยค่ะ มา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  สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย สวยมากเลยค่ะ
นู่นตรงไฟนู่นสวย
สวยสวยสวย
อันนี้มาเที่ยวสยามพารากอนนะครับน้ำพุ
นี่ค่ะนี่ สวย
ในลาน
ด้านหน้าเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านะคะ
ระวังลื่นนะ น้ำแฉะเลย
ตรงนั้นสวยมากเลยค่ะ ตรงนั้นสวยมากเลยไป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 
ไม่ได้เอาไม้เซลฟี่มา
สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่คนถ่ายนะคะนี่ตากล้องนะคะ นี่คือน้ำพุสวยมากเลยค่ะ
เอ๊ะ
นี่นะคะ เราอยู่ที่ สยามพารากอนนะคะนะคะ ไปไปเลย
นานๆทีสาวแอนเข้า
เราจะไปดู
นานๆทีสาวแอนเข้าเมืองกรุง
เราจะไปดูนะคะโคมไฟค่ะ
ผมไฟ
ตามมา ไป
สองพัน
สวยมากเลยค่ะนี่นะคะ
สองพันหนึ่ง
นี่คือทางเข้าสยามพารากอนนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะมันสวยมากเลย นี่นะคะสวยสวยงามมาก
หันมาหันหน้ามาหน่อย
นี่ค่ะถ่ายจากตรงนี้เลย สวยมากเลยนะคะสวยมากเลยค่ะ นะคะด้านหน้าก็ โอ้โหตรงนี้คนเยอะเลยนะคะแล้วตรงนี้สวยมากเลยเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะพี่ Vios เข้ามาเลย พี่ Vios สวยมากเลยค่ะ โอ้ สวยอ่ะ มาเร็ว
ระวัง น้องเขา
นี่นะคะ นี่นะคะตากล้องเรานะตากล้องเรานะคะ โอ้ดูน้ำพุค่ะน้ำพุ เสียงน้ำพุนะคะสวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็มีน้ำใสนะคะ อันนี้อันนี้ดูตากล้องเรานะคะตากล้องเรา
เปลี่ยนกันถ่ายเปลี่ยนกันถ่ายกันนะเนี่ย
ตากล้องเรา นะคะตากล้องเรานะ
คนละมุม
เอออันนี้เป็นน้ำใสมากเลยนะคะด้านล่างนะคะก็เป็นรถนะคะ ตรงนี้เรากำลังตกลงกันนะคะตรงนี้นะ
กี่นาทีแล้วเนี่ย
เนี่ย เงินเลยนะคะตอนนี้ คนก็จะมาถ่ายรูปตรงนี้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ เออนะคะ แล้วก็ลมเย็นสบายมากๆเลยนะคะ
เราเปลี่ยนหน้าได้ไงวะเนี่ย มาดูแล้วหน้าเราเองอะ
เออนั่นแหละมันเปลี่ยนไม่ได้
ฮะ
อันนี้น้องแอนก็เปลี่ยนไม่ได้
เปลี่ยนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เลย อ่านะคะ ตอนนี้นะคะ
กี่นาทีแล้ว
เราแบบสามนาทีนะถ่ายรูปสามนาที
จะสี่นาทีแล้ว
อ่าด้านบนนั้นก็เป็น บี ที เอส นะคะน่าเห็นไหมคะน่ะ เห็นไหมคะ นะคะนี่คือสยามพารากอนนะคะ เห็นไหมคะตอนนี้สวยงามมากๆเลยนะ นู่นต้องลงไปถึงชั้นข้างล่างเลยนะคะแต่เราไม่ไปค่ะ นะคะไปเดี๋ยวเราขึ้นไปสยามพารากอนค่ะได้
นี่มันถ่าย
ตามมา นี่คือคนมาถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะขอลาไปกับ ความสวยงามนะคะ โอเคนะคะขอลาไปกับคำว่าความสวยงามนะคะเนี่ยค่ะ นะคะอ่านะคะวันนี้แอน Channel ดูคลิปนะคะความสวยงามนะคะของสยามพารากอนนะคะและโคมไฟเนาะสองพัน สองพันยี่สิบเอ็ดนะคะนะคะเดี๋ยวเราจบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับแอน Channel เลยนะคะอย่าลืมนะคะกดติดตามด้วยนะนะคะวันนี้แอน Channel ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีจ้า
สวัสดีสวัสดีแอนเจเนอร์
อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆกับช่องแอน Channel ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะวันนี้แอน Channel ไปก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
พอละ
ต่อไปเราก็ถ่ายรูปเราได้